I won't let you go. My eyes are red and I'm a mess, but I won't let you go without a fight.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บางแสนแล้ว อากาศดีนะที่เนี่ยไม่ร้อน
ตอนนี้อยู่ที่ดานังนะฮะชายหาดชื่ออะไรนะที่เขาบอกอ่ะ
ไม่รู้
ไม่มีข้อมูลอะไรเลยเหรอ
ไม่มีข้อมูลอะไรเลย
มันปกติจะมีข้อมูลไม่ใช่สวยวันอ่ะ ฮะชายหาดนี้เขาบอกว่ายาวมัน21กิโลแต่จำชื่อชายหาดไม่ได้
<laughs> เรามีตัวช่วยเพราะเรามากับไกด์เดี๋ยวเราค่อยไปถามไกด์อีกทีนะ นี่เปิดคลิปให้หนูหรือยัง สวัสดีครับหรือยัง
อ้าวสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสวยไปวันๆต้องทำท่าด้วย
<laughs> คลิปนี้พี่จะดูแลหนูเป็นอย่างดีใช่ไหม
จะมียุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ต่อดูแลยิ่งกว่าบุพการีกับหนูเราจะอยู่ดานังกัน2วันแล้วก็ไปฮอยอัน1วัน
โอเค
จ้า
เราก็มาเป็น private tour ค่ะ ไกด์ของเรา
ครับ ผมชื่อวีนะครับผมมาเวียดนามแล้วครับ สวยงามครับผม
<laughs> ใน4 วันนี้นะคะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ยคุณ Prawfar ครับ
วัดลิงอึง
จะมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันนะครับ
เหมือนแบบเขาสร้างมาเพื่อที่จะปกปักรักษาชาวประมง
10 ปีที่แล้วเนี่ยมีพายุเข้าทุกปีปีละ 4-5 ลูกสร้างวันนี้เสร็จปุ๊บ
พอสร้างเจ้าแม่กวนไม่มีพายุเข้าเลย
ใช่เดี๋ยวจะมาขอพรบอกว่าขอลูกก็ได้
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
<laughs> หมายถึงคนอื่นสิ
ขอหวยได้ไหม อยากได้หมวก
หมวกแบบเมื่อกี้เหรอ เดี๋ยวเราไปหาซื้อตลาด
แพงกว่าค่าทิปก็คือค่า prop นี่แหละไหนต่อราคาเขาให้พูดว่าอะไร เบอร์จุดๆพร้อมไว้ก่อนพูดสวัสดีด้วยสิ
สวัสดีแล้วไงสวัสดีครับแล้วไง
สวัสดีเป็นภาษาเวียดนามมันนะ
ซิงเจ้า ขอคำว่าขอบคุณไงขอบคุณ ซิงกาเมินผมเห็นเวลาติดตามรายการสวยไปวันๆเนี่ยข้อมูลก็จะมีตลอดเวลานะอยู่นี่มีอะไรอยู่นั่นมีอะไร
ก็อยู่นี่ให้พี่นำพาไง
ถ้าบอกข้อมูลอะไรเยอะๆเดี๋ยวจะดูแบบว่าพี่โง่หรือเปล่า
พี่โบเคยเป็นพิธีกรนี่ใช่ไหม
รู้ได้ไงอ่ะ
หนูเคยเห็นนะ
อย่างที่ทราบกันดีครับว่าประเทศไทยของเรา มีการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
นี่ใหญ่มากเลยนะครับ67 เมตรนะครับ
เป็นไงคะรู้สึก
รู้สึกถึงความสวยงามของชายหาดที่สวยที่สุด10 อันดับแรกของโลก
ของโลกเลยเหรอของเอเชีย
ของโลก
จริงเหรอทะเลสาบเมื่อกี้ที่เราไป
ชายหาดทะเลนะไม่ใช่ทะเลสาบไม่ใช่ทะเลสาบชายหาดหมีเคขึ้นตรงนี้ด้วยชายหาดหมีเค
<laughs>
เราต้องลูบสองมือสิ ลูบมาโกยมา โกยมาโกยมา ร่ำรวยร่ำรวย เก็บใส่กระเป๋าเก็บใส่กระเป๋าด้วยเก็บใส่กระเป๋านี่เอากลับเมืองไทย
เก็บใส่ เจ๊เจ๊เจ้าถิ่นเหรอ
Many hours later.
ว่าไงคะ
บังเอิญเจอกันอีกแล้ว
ขอเบอร์ได้ไหมคะเนี่ยแฟนหรือยังคะ
<laughs> ตายเลย <laughs> เจอกันตลอดเวลาเลยอ่ะนี่เหมือนละครเลยนะ
มีแฟนหรือยัง
มาแล้วมาแล้วอาหารมาแล้ว
อ้าวอยู่ดีๆนั่งโต๊ะเดียวกันได้
ขออนุญาตได้ไหมขออนุญาตขอกินด้วยนะเห็นนั่งคนเดียว
เห็นว่าเป็นคนไทยเหมือนกันนะเนี่ยมีน้ำใจ
<laughs> นี่เป็นคุณหมอมาทำให้เรากินนะครับเราจะทำให้ดูนะว่าวิธีการทำแหนมเนืองทำยังไง กินแบบถูกวิธีต้องมีผักเยอะๆ เอาทั้งไม้เลยเหรออ๋อ โอ้ชิ้นใหญ่มากเลย ไง กินอะไรก็อร่อยหมด เหมือนกับที่เมืองไทยไหมอะไรมันแตกต่างกันยังไง
ไม่เหมือนที่เมืองไทย
รสชาติของหมูเหรอ
บอกไม่ถูกอ่ะ
อันไหนอร่อยกว่า
คนละแบบ
คนละแบบ โอ้โหอ้าปากขนาดนั้นแม่คุณ
สวัสดีค่ะเช้าวันที่2นะคะที่เวียดนามนะคะวันนี้เราก็มาเที่ยวบานาฮิลกันตอนนี้เราก็รอไกด์ไปซื้อ ticket ให้เราอยู่นะคะนั่งรถครึ่งชั่วโมงค่ะจากโรงแรมมาถึงที่นี่นะอันนี้ค่ะก็ยังไม่ค่อยมีแรงเลย
เพราะอะไรอ่ะ
น่าจะหิวมั้ง พี่เลี้ยงไม่ดีหรอ
มันไม่พี่เลี้ยงไม่ดีเดี๋ยวขึ้นไปกินข้างบนแล้วกันนะ
ทำไมต้องถือกล้องใกล้ขนาดเนี้ย
จะได้แบบดูหน้าชัดๆไงว่าความสวยของแฟนพี่เป็นยังไงความสวยของแฟนพี่เป็นยังไง
ดวงดาวทางฟ้าต้องเสียใจแลไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไป
สวยมากนะ
นี่ไง แต่งตัวแนวอะไรครับวันนี้
ชุดจาก GA นะคะสามารถไปอุดหนุนพาวได้
พร้อมยังเนี่ยเอาจริงเราวันนี้พร้อมไหมอ่ะ
พร้อมแล้ว
ข้อมูลเราไม่เตรียมเลยนะปกติเราไปสวนวันเราเตรียมข้อมูลเราอ่านก่อนแล้วจะอะไร
พี่มันจะยากอะไรเหรอเรามีไกด์
แต่เรามีไกด์ใช่ไหมปกติเราไปสวนมันไม่เคยมีไกด์ใช่ไหม
ไม่เคยไปเที่ยวเอง
โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนว่าเป็นยังไงครับ
โอเคค่ะ
ไป อยากได้ชุดแบบนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่าชุดอะไรนะ
ใช่ ต้องมีหมวกด้วย
เดี๋ยวค่อยซื้อพรุ่งนี้เช้า ไกด์เรากลัวโคโรนานะครับ
พี่รู้หรือเปล่าว่าหนูชอบดอกไม้อะไร
อะไรเทียๆนะ
พี่ไม่รู้อีกแล้ว หนูบอกพี่เป็นสิบ
อะไรเทียไออะไรเดียนะชื่อยาก
ไฮเยีย
เยียนี่ไงเห็นไหมจำได้เยียเนี่ย อะไรเทียไออะไรเดียนะ โอ้โหตอนนี้นะครับหมอกนั่นเลยนะครับพี่เบิร์ดก็มานะฮะ
หมอเซนจางไม่ไฟ
นี่ ตอนนี้ก็ผ่านไปเวลาเกือบประมาณชั่วโมงนึงแล้วนะครับก็ยังถ่ายกันไม่เสร็จแล้วตรงนี้เราจะได้เห็นสะพานมือไหมวันนี้
นี่ไงเดี๋ยวจะไปถึงแล้ว
บอกไกด์ว่าครึ่งชั่วโมงพอรวมสะพานมือด้วยเฉพาะสวนดอกไม้เดียวปาไปชั่วโมงนึงแล้วดีนะว่าเรามาเป็นทริปส่วนตัวนะครับถ้ามีคนอื่นร่วมด้วยเขาคงจะด่าเราเรียบร้อยแล้ว
แค่ถ่ายให้พี่ก็ครึ่งชั่วโมงแน่
นี่ไงนี่ไงการถ่ายรูป
ท่าเดิมนับ1 ถึง 10บอกให้เปลี่ยนท่าก็ยังอยู่
แล้วเวลาหนูถ่ายรูปทำไงเดี๋ยวทำท่าเวลาถ่ายรูปให้พี่ดิ
เวลาถ่ายรูปก็ต้องขยับไง
อ๋อนี่สอนถ่ายรูปด้วยอ่ะอ๋อสอน แอค
ขยับไปเรื่อยๆมันจะได้รูปที่ธรรมชาติ
อ๋อ โอเค ยังไงครับคุณกรันครับ ดูไม่ค่อย enjoy กับสะพานมือเท่าไหร่ถ่ายรูปไหม
ก็ถ่ายได้
ทำไมดูแบบไม่ค่อย enjoy เพราะอะไร มันเกิดอะไรขึ้น
หนาวนะสิ
ตอนนี้กำลังดีดูต้องทนเปียกนิดนึงเพื่อจะให้รูปพี่แบบไม่มีคนเลย และตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ตรงไหนนะครับคุณการัญชิดาคมสุวรรณครับ
หมู่บ้านฝรั่งเศสส่วนข้างล่างมีของเล่นเด็ก
ดู ของเล่นของหนูจริงๆที่บานาฮิลนี่คือของทหารฝรั่งเศสเมื่อก่อนนี้นะสงครามโลกเขามาอยู่ที่นี่นะครับ
เวลาไหว้พระจะต้องบอกให้หมดทุกอย่างนะคะว่าชื่ออะไรเกิดวันไหนเวลาอะไร พระท่านจะได้รู้ว่าเราเป็นใคร เพราะว่าชื่อพราวอาจจะมีหลายพราวล้านพราวก็ไม่รู้พราวไหนนะคะ
นี่อาจารย์พราวเหรอครับเนี่ย
ก็เลย
คู่แข่งอาจารย์ช้างวะเนี่ยแล้วขอว่าอะไรครับ
มีแต่คนรักเมตตา อุปถัมภ์ค้ำชูค่ะ
โอเค
พี่ค้ำอุปถัมภ์ค้ำชูหนูไหมคะ
โอเคค่ะ เขาบอกว่าเวลาเขามาไหว้พระจีนเนี่ยถ้าเกิดจะให้ได้ผลดีที่สุดพยายามไม่ต้องไม่กินเนื้อสัตว์ตอนที่จะมาไหว้
อ่ะ เมื่อกี้พี่กินเนื้อไปเลย
นี่ไงพี่พลาดเลยวันเนี้ยรู้สึกพี่พลาดรู้สึกผิดเลยปกติพี่ไม่กินเนื้อไป10 ปีแล้วแต่วันนี้ไม่รู้ว่ามันคือเนื้อไงเพราะมันเหมือนหมูอ่ะหนูเห็นชิ้นไหม
พี่รู้ว่าเป็นเนื้อแล้วพี่ทำไง
พี่กินต่อจนหมดพี่กินต่อจนหมด
<laughs> แล้วพี่รู้สึกว่าอะไร
เพราะพี่หิวเพราะพี่เชื่อว่าเทพเจ้า
ให้อภัยได้
ให้อภัยได้เพราะว่าพี่ไม่รู้จริงๆคนแบบพี่มันยังไงนะ
ไม่รู้
ไหนพูดสิ
คนแบบพี่ไหว้พระด้วย
นี่คือหนูชมพี่ใช่ไหม
ชมว่าหนูเซอร์ไพรส์มากเลย
เซอร์ไพรส์มากเลยพี่ชอบไหว้พระ เรากำลังมาที่ตลาดโชฮานนะครับสนองนิดของคุณ Prawfar_kk ต้องการใส่ชุดเวียดนามเขาเรียกว่าชุดอะไรนะชุดเท้าใส่
เอายาย
ตอนนี้ระหว่างสีชมพูกับสีม่วง
สีม่วง
เราจะมาโหวตกันนะครับระหว่างผมกับพี่วินะครับ ชุดที่2นะโอเคลุยตัดไปดูเป็นคนเวียดนามขึ้นมาทันทีเลย
เอาแบบมีลายหรือไม่มีลาย
โอเคจบไป